ครั้งที่ 2 เปิดรับฟังความคิดเห็นโครงการนิคมอุตสาหกรรม ดีทีไอ ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในพื้นที่ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่โรงแรมราชศุภมิตร ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภัควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเวทีการรับฟังโครงการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรม ดีทีไอ ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในพื้นที่บ้านหนองสองตอนและบ้านหนองจอก บนพื้นที่ 3 ตำบลประกอบด้วยหมู่ที่ 4 ถึง 5 และหมู่ที่ 6 ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยการเปิดรับฟังความคิดเห็นในครั้งที่ 2 มีประชาชนจำนวนมากเข้ารับฟัง ตัวแทนได้กล่าวถึงในพื้นที่การก่อสร้างโครงการได้ศึกษาสภาพด้านสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญ เน้นต้องให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมใน 4 มิติได้แก่ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อสุขภาพชีวิต เพื่อพัฒนาโครงการเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและประชาชนในพื้นที่ให้น้อยที่สุด สำหรับในพื้นที่จัดตั้งโครงการนิคมอุตสาหกรรมเปิดพื้นที่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ผลิตประกอบด้วย 1 กลุ่มอุตสาหกรรมยานพาหนะทางทหาร หรือความมั่นคงอุตสาหกรรมยานยนต์และยานพาหนะสมัยใหม่สำหรับยานพาหนะรถไฟฟ้า 2 กลุ่มอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ ระบบสนับสนุน และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง 3 กลุ่มอุตสาหกรรมยานไร้คนขับ หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ชิ้นส่วนอากาศยาน และชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับกิจการอวกาศ 4 กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องช่วยฝึก ชิ้นส่วนอุปกรณ์ รวมทั้งระบบเสมือนจริง และอิเล็กทรอนิกส์ 5 กลุ่มอุตสาหกรรม แปรรูปอาหารและการแพทย์ 6 กลุ่มอุตสาหกรรมทั่วไป อุตสาหกรรมสนับสนุนบริการสาธารณูปโภค และ 7 กลุ่มโรงไฟฟ้าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งในโครงการนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้จะไม่มีกลุ่มอุตสาหกรรมโรงงานที่เกี่ยวข้องกับที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมใดๆ เช่น วัตถุระเบิด ปิโตรเคมี ฟอกย้อม ฟอกหนัง แบตเตอรี่ สารเกี่ยวกับตะกั่ว โรงงานกลุ่มแร่ต่างๆ โอกาสนี้นาวาโทมนูศักดิ์ ปรีชาพร ผู้อำนวยการส่วนบริหารนโยบายและกลยุทธ์กล่าวว่า พื้นที่ของโครงการรองรับการลงทุนใน 7 กลุ่มอุตสาหกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงทั้งสิ้น โครงการนี้จะช่วยสร้างความเจริญทั้งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และเป็นแหล่งงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งน่าอยู่แล้วก็จะพัฒนาให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นในอนาคต ซึ่งโครงการตามแผนจะสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในปี 2568 นี้ ในเวลาก่อสร้างในเวลา 3 ปี เสร็จสิ้นภายในปี 2572 สุดท้ายฝากไปยังชาวกาญจนบุรี เราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดี เป็นมิตรกับชุมชน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และจะร่วมสร้างความเจริญความน่าอยู่ให้กับจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
คือโครงการพัฒนาพื้นที่รองรับอุตสาหกรรมความมั่นคงครับถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ในการเป้าหมายของโครงการเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรม ดีทีไอ ครับรองรับการลงทุนนะครับ ใน 7 อุตสาหกรรมนะครับซึ่งก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงแล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องครับในการดำเนินการโครงการนี้ครับถือว่าจะเป็นการช่วยสร้างความ เจริญมากขึ้นนะครับให้กับจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งก็จะเป็น แหล่งงานนะครับที่มีรายได้สูงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วการพัฒนาอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะทำให้จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งน่าอยู่แล้วนะครับก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
โครงการจะเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนนี้นะครับโครงการจะอยู่ในขั้นของการจัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็ในแผนของเราเนี่ยถ้าหากว่าดำเนินการเป็นไปตามแผนนะครับก็จะเสร็จในช่วงของเดือนมีนาคมปี68ครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราเริ่มดำเนินการก่อสร้างครับในแผนของเราถ้าหากว่าดำเนินการก่อสร้างน่าจะใช้เวลาประมาณ3ปีครับความพร้อมน่าจะอยู่ที่ประมาณปี2570สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะครับโครงการนี้ผมขออนุญาตมาเป็นเพื่อนบ้านของท่านนะครับเราจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับเป็นมิตรกับชุมชนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็จะร่วมสร้างความเจริญความน่าอยู่ให้กับจังหวัดกาญจนบุรี